ดูชีวิตของอดีตข้าราชการที่ผันตัวมาทำการเกษตรนะคะ ตัดสินใจโค่นต้นปาล์มน้ำมันทิ้งเลย แล้วก็เนรมิตพื้นที่ตรงนั้นปลูกส้มโอ จนประสบผลสำเร็จทำรายได้หลักล้านต่อปีค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะโอ้โห นี่เลยนะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนส้มโออำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีปากใต้บ้านเราบนเนื้อที่ สามสิบ ไร่เขาปลูกส้มโอไว้ทั้งหมด เจ็ดร้อย ต้น แบ่งเป็น สอง สายพันธุ์นะคะ คุณผู้ชมมีพันธุ์ทองดีแล้วก็ทับทิมสยามค่ะ ที่สำคัญที่สวนเนี่ยยังได้รับมาตรฐาน จี เอ พี จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะคะ เราไปเจอเจ้าของสวนส้มโอก็คือคุณสุคนกาญจนาใหม่นะคะเล่าให้ฟังว่าก่อนมาเป็นเกษตรกรทำสวนส้มโอเนี่ยเคยเป็นข้าราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่เมื่อเกษียณนะคะก็หันมาทำการเกษตรแบบเต็มตัวมีที่ดินทั้งหมด เก้าสิบหก ไร่นะคะเริ่มจากการปลูกปาล์มน้ำมันเป็นหลักนะคะแต่ว่าปลูกไปปลูกมาราคาก็เริ่มไม่ดีจึงตัดสินใจโค่นต้นปาล์มทิ้งบางส่วนจากนั้นก็ไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินจังหวัดนะคะว่าเอ๊ะพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ควรปลูกอะไรดีก็ได้รับคำตอบนะคะว่าควรปลูกพืชตระกูลส้มเขาก็เลยตัดสินใจหันมาปลูกส้มโอแทนค่ะจนถึงปัจจุบันก็ เจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะแต่ละปีเนี่ยให้ผลผลิตไม่เท่ากันเฉลี่ยต้นละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ลูกนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของปีนั้นๆค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะก็มีแม่ค้าจากอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยเดินทางมารับซื้อก่อนที่จะกระจายขายในประเทศนี่แหละค่ะรวมถึงส่งออกจีนอีกต่างหากนะคะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาสวนแห่งนี้นะคาดว่าปีนี้เนี่ยก็จะให้ผลผลิต หนึ่งแสนห้าหมื่น ลูกสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า สามล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังได้ปลูกส้มโอเพิ่มอีก แปด ไร่ด้วยนะคะเนื่องจากมองว่าส้มโอเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกจำนวนมากทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็เลยขยายพื้นที่ปลูกนะคะให้ครอบคลุมมากขึ้นหากใครอยากเปลี่ยนแนวแล้วสนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้การปลูกส้มโอให้ประสบผลสำเร็จแบบนี้คุณพี่สุคนเขาบอกว่ายินดีเลยยินดีให้คำปรึกษาแบบจัดเต็มไม่มีห่วงไม่กักวิชาแน่นอนนะคะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นในบนหน้าจอณขณะนี้นี่เป็นเบอร์โดยตรงของคุณสุคนเลยละค่ะ เอา